สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำไก่ป๊อปค่ะ ค่ะก็จะมีแป้งทอดกรอบ มีเกล็ดขนมปัง มีน้ำเย็นจัด มีสันในไก่ มีซอสปรุงรส มีซอสหอยนางรม มีพริกไทย มีน้ำตาล มีผงปรุงรส ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ
จากนั้นเราจะมาหั่นไก่ค่ะ สันในไก่นะคะ หรือจะใช้เป็นอกไก่ก็ได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นครึ่งนะคะ จากนั้นก็จะหั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ ชิ้นเท่านี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะพักไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาหมักไก่ค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ พริกไทยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ค่ะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะพักเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมแป้งนะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ คนให้แป้งละลายค่ะ คนให้แป้งละลายเลยค่ะ ค่ะ หลังจากแป้งละลายเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คแป้งค่ะ ความหนาความบางของแป้งก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมแป้งแห้งนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ผงปรุงรสรสไก่ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะคนให้เข้ากันค่ะ เพื่อที่จะให้แป้งมีรสชาตินะคะ ค่ะ จากนั้นเตรียมไว้ค่ะ อันนี้ส่วนแป้งแห้งนะคะ นี่คือเกล็ดขนมปังค่ะ เกล็ดขนมปังก็จะบีบให้เขาเล็กลงนิดนึงนะคะ บีบให้เขาเล็กลง ค่ะจากนั้นเราก็จะเทแป้งลงในเนื้อไก่เลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็เอาไก่มาวางบนแป้งแห้งนะคะ วางลงบนแป้งแห้งค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะวางบนเกล็ดขนมปังนะคะ ค่ะจากนั้นก็ บีบๆหน่อยค่ะ เกล็ดขนมปังเขาก็จะได้ติดเนื้อไก่นะคะ บีบๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะเกล็ดขนมปังค่ะ บีบให้เกล็ดขนมปังติดเนื้อไก่ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ทำไปจนกว่าจะหมดนะคะ ค่ะเราก็ปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไปทอดค่ะ ถ้าทอดไม่หมดให้นำใส่ช่องแข็งไว้นะคะเช็คว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะคะ ถ้าเขาฟูขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไก่ลงทอดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ ค่ะเราก็จะทอดจนกว่าจะเหลืองกรอบนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทอดมาได้สีเหลืองประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะเร่งไฟให้ไฟแรงเลยนะคะ เราจะนำขึ้นแล้วนะ เร่งไฟแรงสัก2 นาทีนะคะ ค่ะเหลืองกรอบประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนำขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะช้อนแป้งออกค่ะ เราจะทอดครั้งต่อไปต้องช้อนแป้งออกก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็นำทอดลงต่อเลยค่ะ ค่ะ ยังไม่ต้องรีบคนนะคะ ทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบนะคะ พอเขาเซตตัวแล้วเราก็จะคนเลยนะคะ คนให้ทั่วๆนะ ให้เขาเหลืองกรอบทั่วชิ้นนะคะ พอเขาเริ่มเซตตัวแบบนี้ให้ใช้ไฟกลางนะคะ ค่ะ ก็จะทอดจนกว่าเขาจะเหลืองกรอบนะคะ จากนั้นเราก็จะมาชิมกันค่ะ จิ้มกับซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นมายองเนสก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ อร่อยกรอบนุ่มค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ไก่ป๊อปเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ